สวัสดีครับเพื่อนชาวท้ายสวนม่วนเกษตรและเพื่อนที่รักการทำสวนทุกท่านครับ วันนี้พาเพื่อนๆมาอัปเดตเกี่ยวกับเรื่องหญ้าแฝกนะครับ ที่เคยปลูกหญ้าแฝกไว้นะครับ ว่ากันดินพังทลายนะครับหญ้าแฝกริมบ่อนะครับ วันนี้ก็เลยทำเป็นคลิปให้เพื่อนๆได้ดูหญ้าแฝกที่เคยปลูกลงคลิปไว้นะครับ อยู่ในโซนนี้นะครับ นี่ครับ ปลูกจากแขนงแฝกนะครับ ตรงนี้นะครับ ยังไม่ได้เกี่ยว เดี๋ยวเกี่ยวเอาไว้เวลายาวๆก็เกี่ยวเอาไว้คลุมดินได้นะครับ ด้านนี้เกี่ยวแล้วนะครับ ให้ดูนะครับว่าหญ้าแฝกมีประโยชน์นะครับนำมา กันดินพังทลายได้นะครับ เห็นไหมครับ ขอบบ่อเราชันพอสมควรเลยแหละครับ เดี๋ยวไปดูอีกด้านหนึ่งนะครับ เนี่ยครับด้านนี้นะครับเห็นไหมครับ ขอบบ่อเราชันเลยนะครับเราปลูกริมขอบบ่อเลยครับ ตัวนี้ปลูกเมื่อเดือนประมาณเมษายนนะครับแต่ช่วงนั้นลดน้ำนิดนึงครับเพราะช่วงหน้าแล้งฝนไม่ตก นี่เข้าสู่เดือนสิงหาไม่ต้องรดน้ำแล้วครับฝนตกบ่อยนะครับ เพื่อนที่สนใจนะครับอยากจะปลูกหญ้าแฝกไว้กันดินพังทลายที่บ่อน้ำนะครับ ก็ลองทำดูนะครับย้อนกลับไปดูคลิปการ ใช้หน่อแขนง เอามาปลูกก็ได้นะครับหรือจะใช้หน่อแฝกที่แตกจากกอปลูกก็ได้นะครับ ในโซนนี้ส่วนใหญ่เช่นอาจจะใช้เป็นไอ้แขนงที่แตกมาจากไอ้ ข้อของหญ้าแฝกนะครับเอามาปลูกนะครับ เขาออกรากอยู่แล้วมันจะโตง่ายดีนะครับแล้วก็เป็นง่ายด้วย สามารถขยายพันธุ์ได้เยอะเลยครับปลูกแค่กอเดียวนี่ พอเราตัด ตัดแต่งประมาณครึ่งหนึ่งเนี่ยนะครับพอเขาแตกมาใหม่ปุ๊บมันจะเป็นข้อเลยครับแตกตามตามข้อแฝกเนี่ยนะครับ จะเป็นข้อออกมาแล้วก็ออกรากเป็นปมปมปมนะเราเอาส่วนนั้นนะครับ ย้อนกลับไปดูในคลิปเกี่ยวกับ การปลูกแขนงการปลูกหญ้าแฝกด้วยแขนง ได้นะครับคลิปเก่าๆนะครับ ขอบคุณมากครับเพื่อนที่ติดตามชมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยครับท้ายสวนม่วงเกษตรรู้มาบอกหมดนะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ